ก็วันนี้เราอยู่กันที่งานโปรแกรม OligioX Asia Pacific Consensus Meeting งานนี้มันเป็นงานที่เขาเชิญคุณหมอจากหลาย ๆ ประเทศในเอเชีย รวมถึงคุณหมอไทยนะครับ ก็จะคัดคนที่เป็น First Experience Group ก็คือคนที่ได้มีโอกาสลองเอาเครื่องนี้มาลองใช้มาลองทำกับคนไข้จริง รวมถึงได้ทดลองว่าเทคนิคไหนเนี่ยน่าจะเป็นเทคนิคที่เหมาะสมกับคนไข้ของกลุ่มที่ตัวเองมีนะครับ แล้วก็เทคนิคเนี่ยมาแชร์กัน ก็คือน่าจะเป็นเทคนิคที่คนเห็นด้วยว่าน่าจะเป็นเทคนิคที่ได้ผลกับคนส่วนมาก
นี้ก็มีโอกาสแชร์ครับในเรื่องของการทำโปรแกรม OligioX ยังไงให้มีความปลอดภัยแล้วก็ได้คุณภาพมากที่สุดครับ
เนื้อหาใน consensus ที่เขามีการ discuss กันเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างเนี่ยพอยแรกเนี่ยคือเรื่องการทายาชาหรือไม่ทา
คือเขาเปรียบเทียบอะครึ่งหน้าคือทายาชาครึ่งหน้าคือไม่ทายาชาต้องบอกว่าตัวโปรแกรม OligioX เนี่ยมันมีระบบ cooling ที่เย็นมากเจอว่าข้างที่ไม่ทายาชาเนี่ยรู้สึกสบายกว่าเพราะว่ามันมีความเย็นก็รู้สึกว่าจริงก็หมายถึงว่าก็คือถ้าปรับความเย็นที่เหมาะสมอะไม่ต้องใช้ยาชาก็ได้
เท่าที่ผมสังเกตแล้วกัน คือบางคนก็รู้สึกว่าทายาชาเจ็บน้อยกว่า บางคนก็รู้สึกว่าทายาชาเจ็บมากกว่า
อืม
บางคนก็รู้สึกว่าทากับไม่ทาไม่ต่างกัน
อืม อืม
ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างมีความก้ำกึ่งกัน
อืม
ไม่ได้มีความต่างกันขนาดนั้น จริง ๆ แล้วแต่ preference ถ้าใครมีเวลาน้อย
อืม
ผมคิดว่าการไม่ทายาชา ไม่ได้เจ็บกว่าอย่างมีนัยสำคัญ เรื่องที่ 2 โปรแกรม OligioX เนี่ยมันมีโหมด X กับโหมด G โปรโตคอลที่ launch ออกมาจากเกาหลีเนี่ยมันเป็น GXG สาเหตุเนี่ยมันก็มีเหตุผลนะครับ คือ G เนี่ยมันทำให้เกิดการ priming ความร้อนก่อน ส่วน X เนี่ยจะลงลึกไปด้านล่าง ทีเนี้ยวันนี้มันก็มีหลายความเห็นว่าบางคนก็ยิง X ก่อน G บางคนยิง G ก่อน X คือการยิง X ก่อนเนี่ยในไอเดียผมอะเพราะว่าผมต้องการให้ด้านบนอะ temperature อะมันไม่สูง แล้วมันจะสามารถใช้
อืม
X เนี่ยที่ level สูงได้มากขึ้น เพราะว่าด้านบนเนี่ยมันยังไม่ร้อนมาก
อืม
เราเลยสามารถใส่พลังงานสูงไปด้านล่างได้ แต่คนที่เขาบอกว่าใช้ G ก่อนเนี่ยมันก็มีเหตุผลว่ามันทำให้ impedance ของผิวเนี่ยลดลงนะครับ มันก็ทำให้พลังงานเนี่ยลงไปด้านล่างเนี่ยได้ดีขึ้น แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีข้อสรุปว่าแบบไหนดีกว่า ยังเป็น expert judgment นะ เป็นแบบ individual judgment อยู่ว่าควรทำยังไงอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันจริงๆ
อืม
มันก็มีdetail อีกเยอะนะครับว่าเออมันมีเรื่องอะไรบ้างเนาะยังไงก็ถ้าใครที่จะทำเนี่ยผมก็คิดว่าเทคนิคเนี่ยมีผลนะครับต่อผลลัพธ์ของมันไม่ใช่จำนวนช็อตเท่ากันจะได้รับผลลัพธ์เท่ากัน มันมีdetail ที่ทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันต่างกัน ก็สามารถเข้ามาปรึกษาทีมแพทย์ที่ DSK ได้ทุกคนเลยครับ